สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ล่ะครับ วันศุกร์ที่8เนาะครับเนาะครับวันศุกร์ที่ 8 เดือนสิงหาคมครับพศ 2568ล่ะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะกดติดตามไว้ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ก็มีตัวเลขครับเป็นตัวเลขของลาวครับ นำเสนอเป็นประจำนะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะครับ ครับชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาล่ะครับงวดที่แล้วเป็นจังไดแน่เนาะครับ มีผู้โชคผู้หมานผู้ร่ำผู้รวยบ่ครับ สำหรับตัวเลขเต็มๆครับสำหรับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับก็ถือว่าเพิ่นเก่งอยู่ครับครับ ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะหลังจากเลขวิ่งเลขลูดเข้ามาตลอด ครับตัวนี้แตกพร้อมครับสำหรับชุดนี้ครับมือวันพุธล่ะครับ วันพุธที่6ครับวันพุธที่6ครับสำหรับเลขที่ออกกับ9473 73มาเต็มๆเนาะครับเนาะครับ9473เพิ่นให้มากกับ สำหรับเลขรูดเสี้ยนนอนนา7กับ3ครับกอดข้อกันมา เลขวิน1837เป็นตัวกลับตัวนี้ครับ1837ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะครับ4ตัว ครับ ครับสำหรับจับคู่ก็มี78 73 71แหละครับ78กับ73เป็นตัวกลมเขาตัวเจาะพร้อมตัวครับนั่นนะ ครับสำหรับตัวเจาะของเพิ่นก็73แหละครับ ตัวเก่งของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ค่ะ30 32 34แหละครับ773 823เลข3ตัวครับ473 473ครับก็ถือว่างามครับ ครับ7337เนาะครับเนาะครับเลขที่ออกก็3773ล่ะครับ สวยๆงามๆครับเอาไปโชคไปมันครับเต็มๆครับ สำหรับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาครับเพิ่นก็ใหายมาแล้วครับสำหรับตัวเลข ครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดก็ผ่าน ครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ถือว่าผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ73วันนี้ก็เป็น วันศุกร์ล่ะครับวันศุกร์ที่8ลาวพัฒนา วันศุกร์ วันศุกร์ที่8เนาะครับเนาะครับวันศุกร์ที่8สิงหาคม68ล่ะครับพ.ศ. ครับ ครับสำหรับเซียนนอนนาลูดไปครับ เลขวิ่งเลขลูด ลูด วันที่8เซียนนอนนาลูดไปที่2ครับ2กับ3 3คือเก้าครับ มาแท้ครับ งวดนี้มาอีกคือเก้า25 25 3 2531 2530ไหมครับ2530ว่าไม่เป็นเลขหนึ่งเมื่อแม่นครับ2530ครับ ครับจับคู่ครับ สำหรับจับคู่เลขวินกับ2530จับคู่6คู่ครับ ก็มี20 20 25 25นี่เป็นเลขไทยตัวนี้ครับ ออกของคัน23ครับ สำหรับ2เนาะครับ2 20 25 23 35 35 31 31 30ตัวสุดท้าย30งามอยู่ครับชุดนี้ก็ได้ครับ มางามอยู่เนาะครับเนาะครับ ครับนี่เป็นเลข2ตัว2ตัวบนล่างครับชุดนี้2ตัวบนล่างครับ เอา3ตัวครับทีนี้3ตัว3ตัวก็มี3 3 2 3 3 2 3 2 5ครับอันนี้เป็นเลข3ตัวครับ ของเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนา ครับบ่หลายตัวหรอกครับ เซียนนอนนาครับงวดที่แล้วแตกนะครับเด้อครับ แตกแล้ว เซียนนอนนาแตกเรียบร้อย73เต็มๆครับ เอามาเบิ่งตัวเลขที่เซียนนอนนากลุ่มไว้ครับ กลุ่มมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วครับครับ วันนี้วันศุกร์ ครับวันศุกร์เซียนนอนนากลมไปที่3ครับ3คือเก่า ร่อง2ครับร่อง2 2530อันนี้เป็นเลขวิน 32 32ร่อง25ครับ ลองไว้25เลข3ตัว332 35 35ก็มีครับ35ก็ลองไว้เพิ่นว่า35ครับ35 31 30 332 325 325ครับอันนี้เป็นเลข ครับ นี่ครับตัวเลขของเซียนนอนนาครับ มื้อนี้แหละครับ2 ทุ่มเนาะครับเนาะครับ2 ทุ่ม เอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ตัวเลขสวยๆงามๆครับ จากช่องเชียงยาพาเลาะด้วยครับเด้อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำนะครับ กดติดตามพร้อมเพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ เอาแคปหน้าจอได้ครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาเซียนนอนนาครับ รูดไปที่2กับ3ด้วยครับเด้อครับ2กับ3 2530อันนั้นเป็นเลขวิน จับมาแล้ว2กับ3เหลือ5กับ0ครับจับเอาครับ50ก็จับไปเลยครับ ยาวไปเลยเนาะครับเนาะครับเพิ่นเอามาตอนมาฝากแล้วครับสำหรับเลขครับ เดินดีมาตลอดครับสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาครับ ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะในกลางพรรษานี่ครับ ของพรรษานี่เพิ่นว่ารูดไปหมดเลยครับเข้าตลอดครับ ติดตามไว้ด้วยครับเด้อครับกดติดตามไว้ครับ รูดตลอดสำหรับเซียนนอนนาครับตลอดออกพรรษาเพิ่นว่าออกพรรษาแล้วจังสิเอาสูตรใหม่ครับสูตรนี้ถือว่าโอเคครับ สูตรนี้ก็มาเรื่อยๆเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเพิ่น วิ่งรูดเข้าหมดครับวิ่ง ครับวิ่งกับเขาครับ ตัววิ่งกับเขาครับแต่ว่าจับคู่บ่ถือลังเทียครับ ครับเริ่มเข้ามาแล้วครับครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องแล้วครับขอให้พี่น้อง FC ครับ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนครับโชคดี สุผู้สุคนนะครับเด้อครับ พ้อกันใหม่ล่ะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ